ครับ ตอนนี้นะครับรถรถนะครับรถ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสามนะครับ กำลังมาอัปเกรดนะครับ ลำโพงนะครับ tweeter แบบ สาม ดี นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้คือระบบเดิมนะครับ เป็น tweeter เดิมๆนะครับ เป็นชุด Burmester ครับ แต่ตัวนี้เป็น tweeter แบบ สาม ดี ครับ ที่ดีไซน์มาเพื่อใส่รถเบนซ์ครับ แล้วทำให้เสียงดีขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับ เพียงแค่ ถอดแล้วสลับเสียบปลั๊กเท่านั้นเองครับ นะครับ นี่ครับไวมากครับหลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับ tweeter เก่าครับ เป็นธรรมดาครับ เล็กๆครับ ขนาดประมาณไม่ถึง ยี่สิบ มิลนะครับ นะครับ เบาๆเลยครับ นะครับ เป็น tweeter เดิมของรถนะครับ นี่ครับ เปลี่ยน tweeter สาม ดี ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับ แต่ผมฟังมาแล้ว ผมมั่นใจว่าดีขึ้นแน่นอนครับ นี่ครับ tweeter ใหม่จะขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับ นะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วไปฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปฟังเสียงในรถ Benz E Class ตัวใหม่นะครับ ซึ่งอัปเกรด tweeter สาม ดี นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันแต่แรกเลยครับ นะครับ นี่ครับ ผมปิดประตูเข้ามานะครับ สตาร์ทรถครับ เอาใหม่ครับ ดับเครื่องใหม่นะครับ นี่ครับ
朋友越来越多，
พอเราสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยฮะ
但是寂寞
ระบบจะหมุนทันทีครับ
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，
เป็นมุมกระจายเสียงครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
แล้วผมจะมาให้ท่านฟังครับเพลงครับ
窗外车
เพลงที่ผมใช้ test ประจำครับ แล้วท่านจะทึ่งครับ
想
เพียงแค่ ลำโพงรถคันนี้ครับ ระบบเดิมเป็น Burmester นะครับ เพียงแค่เพิ่ม tweeter สาม ดี ตัวนี้เข้าไปครับ นะครับ
在某些时候，
เสียงดีขึ้นเลยครับ ลองฟังดูครับ
可以让自己吃。
เริ่มใหม่ครับ เพลงนี้เลยครับ
想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在。
เสียงเปิดแชมเปญครับ เป็นไงครับ เรียกได้ว่า ผมท้าพิสูจน์แล้วว่าถ้า tweeter ของเดิมครับ เปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเนี่ย แค่ tweeter นะครับลำโพงตัวนี้ครับ บรรยากาศเสียงจะดีขึ้นทันทีแบบนี้นะครับ เปียโนเห็นไหมครับ
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
นักร้องนะครับ เกือบ center เลยครับ แถวนี้นะครับโฟกัสดีขึ้นมากเลยครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，
เสียงแซกโซโฟนครับ
寂寞并不代表空虚。
มาจากด้านซ้ายมือนะครับ ด้านนี้
在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，
พูดง่ายว่า
正在追求什么。
แค่เปลี่ยน tweeter ตัวนี้นะครับ
而答案，
โฟกัสดนตรีจะดีขึ้นทันที แล้วก็เวทีเสียงจะยกระดับ
往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间，
นะครับ รถที่มี Burmester อยู่แล้วครับใส่ตัวนี้เพิ่ม
无意里更清晰。
นอกจากจะเพิ่มความหรูหราของรถนะครับ
而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安静下来。
เปลี่ยนสีได้ด้วยครับตาม ambient ของรถนะครับ นะครับ
大家都忙吧，
เวทีเสียงจะดีขึ้นทันทีครับ
连彼此真诚的相互关怀。
ลองอีกสักเพลงครับ เพลงนี้ครับ นุ่มหวานครับ นี่ขนาดใหม่อยู่ยังไม่พ้น run ครับ ถ้าพ้น run-in ผมว่าเสียงจะเนียนขึ้นกว่านี้อีกครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนสีของ Tweeter ให้ดูนะครับ test เพลงพอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวมาดูครับการเปลี่ยนสี tweeter นะครับ นะครับ Ambient Light นะครับ เรา เซตมาที่ Ambient Light นะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนสีนะครับ ดูตามผมเลยครับ เปลี่ยนโทนสีได้เลยครับ ตามรถเลยครับ สีม่วง สีแดง นะครับ นะครับ ไล่สีไปเลยครับ ตอนคืนครับ เห็นไหมครับ เพิ่มความสวยงามขึ้นไปครับ นะครับสีขาว สีฟ้านะครับ สีเขียวนะครับ ได้ตามนี้เลยครับ นะครับ นอกจากเสียงดีขึ้นแล้วเห็นไหมครับ การ เอ่อเป็นความสวยงามภายในรถเพิ่มขึ้นอีกครับ ท่านจะเหมือนกับ System Burmester S-Class ตัวท็อปเลยครับ นะครับ โอเค ก็บอกได้ว่าท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ขอเชิญได้ครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า ครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ